สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณนะคะหรือว่านินทาคุณใส่ร้ายคุณมีไพ่ไม้เลือก4กอง กองแรกคริสตัลสีแดงกองที่2คริสตัลสีชมพูกองที่3คริสตัลสีเหลืองกองที่4คริสตัลสีฟ้าส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เปิดดวงชะตาของคุณนะคะด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์เรามาดูกันว่าใครคิดไม่ดีกับคุณพูดไม่ดีกับคุณนินทาคุณหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณพลังงานของคุณเป็นอย่างไรที่ทำให้คนคนนี้หรือว่าคนเหล่านี้นะคะอิจฉาคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณพูดไม่ดีกับคุณพลังงานของคุณนะตัวตนของคุณ3เหรียญ นะคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเกี่ยวกับ คนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้นะเป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นคนที่มีความสำเร็จใน อาชีพการงานนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันเป็นคนที่เนี่ยเชี่ยวชาญ ในสิ่งที่คุณทำ นะคะหรือว่ามีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะเป็นคนที่เหมือนกับรักครอบครัวนะคะฐานะการเงินการงานร่ำรวย นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครอาจจะไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะคะแต่ว่าเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นที่รักของบุคคลอื่นทั่วไปนะคะสำหรับนะคนที่เหมือนกับว่า ทำบุญมาตลอดคิดดีมาตลอดนะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะมีความการวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะคะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนาะกองนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจ๊ะเรามาดูกันว่าใครอิจฉาคนดีๆอย่างคุณนะคะ พลังงานของคนคนนั้นนะที่อิจฉาแล้วก็คิดไม่ดีกับคุณ5เหรียญ เขาเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ The Devil นะคะเป็นคนคิดลบด้วยเป็นคนที่คิดไม่ดีเป็นคนอิจฉาริษยาเป็นคนอิจฉาคนรวยเป็นคนอิจฉาคนมีเงินอิจฉาคนที่มีความสุขนะตัวเขาเนี่ยพยายามมากเลยคิดที่จะหาวิธีนะคะในเรื่องของการที่แบบทำให้คนอื่นรักเขาเหมือนกันมีชื่อเสียงเหมือนกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะทำให้ตัวเขาเด่นดูดีมีเสน่ห์เหมือนคุณเป็นที่รักของบุคคลอื่นเหมือนกับคุณพยายามทำทุกอย่างเลยนะเห็นคุณทำอะไรเขาก็ทำตามเห็นคุณพูดอะไรเขาก็พูดตามนะประมาณเนี้ยนะคุณพูดขอบคุณเขาก็พูดตามนะคุณทำแบบทำตัวดีเขาก็ทำตามนะคะเนี่ยแหละนะคะคือคนคนนี้คือพยายามที่จะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นนะคะแต่คนอื่นนะคะหรือว่าคนที่แบบเหมือนคบกับเขาก่อนหน้าเนี่ยรู้นิสัยของเขาแหละ นะคะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงฉะนั้นการที่จะมาทำดีทีหลังเพื่อที่จะมาลบหรือว่ากลบเกลื่อนความไม่ดีของเขาก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าเขาเคยทำไม่ดีกับคนอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะการที่จะมาพูดดีทำดีหรือว่ามาสร้างภาพทีหลังเนี่ยยากกับการที่จะไป ลบล้างความผิดในอดีตได้นะเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบเขาไปแล้ว คนอื่นอาจจะเกลียดเขาไปแล้ว คนอื่นอาจจะเห็นนิสัยที่แท้จริงของเขาก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่เขาเห็นคุณทำดี คิดดีพูดดีนะเขาก็ทำตาม เขาก็อยากเป็นที่รักของคนอื่น แต่คนอื่นเห็นภาพลบๆของเขา ความไม่ดีของเขามาก่อนหน้านี้แล้ว จึงไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดก่อนหน้านี้ของเขาได้นะคะ คนนี้ก็เลยไม่ชอบคุณแล้วก็เกลียดคุณแล้วก็อิจฉาคุณนะ พยายามทำตามคุณอะนะ พยายามพูดตามคุณ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นรักแล้วก็ชอบเขานะจ๊ะ เรามาดูกันคนคนนี้นะ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร คนที่อิจฉาคุณคิดไม่ดีกับคุณ แม้เขาจะทำดี แม้เขาจะขยันทำงาน แม้เขาจะเหมือนกับว่าพยายามสร้างภาพ พยายามทำตัวเองให้คนอื่นรัก พยายามทำตัวให้แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าเคารพนับถือ แต่เดทจ้ะนะคะ ไม่เป็นผลเลย ไม่มีประโยชน์ที่จะไปลบล้างความผิดในอดีตที่เขาเคยทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคนอื่นได้ นะคะ คนอื่นเขารู้เช่นเห็นชาติเขาแล้วอะนะคะ รู้นิสัยที่แท้จริงเขาแล้วนะจะไปทำดีตอนนี้มันสายเกินไปเสียแล้ว ที่จะไปลบล้างความผิดของเขาได้ ฉะนั้นนี่แหละนะ สิ่งที่เขาจะได้รับคือเขาไม่สามารถที่จะได้รับความรักความเมตตาจากบุคคลรอบข้าง หรือว่าได้รับความไว้ใจจากเพื่อนๆรอบข้างอีกนะคะ แม้เพื่อนๆจะพูดดีกับเขาในช่วงเวลาหนึ่ง แต่นิสัยที่แท้จริงของเขาจะเกิดขึ้นเองนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ เหมือนโหยหาความรักขาดความรักนะคะ คือก่อนหน้านี้อาจจะใช้อำนาจ ใช้ความที่แบบตัวเองนะคะ เก่ง หรือว่ามีความรู้มากกว่าคนอื่นนะข่มคนอื่น นะคะ ประมาณเนี้ยก็เลยเป็นที่รังเกียจของเพื่อนร่วมงานก่อนหน้านี้นะคะ แต่จะมาลบล้างความผิดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละนะมันสายเกินไปเสียแล้วนะไพ่จะบอกอะไรกองที่หนึ่ง นะคะ Page of Swords นะคะ ก็เป็นคน คุณน่ะ เป็นคนที่แบบ เหมือนเรียกว่านะดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับนะคะ ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เป็นที่รักของบุคคลอื่นนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดได้ว่าฉันควรที่จะทำดีกับคนที่ดีกับฉัน พูดดีกับฉัน นะมอบความรักความเมตตาให้กับคนที่ดีกับฉันจะดีกว่านะคุณรู้แล้วว่าควรทำดีกับใคร ควรพูดดีกับใคร ใครร้ายมาร้ายกลับดีมาดีกลับนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนกับบทเรียนบุคคลรอบข้าง นะคะ สอนให้คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำดีนะ แต่จะทำดีให้ถูกคนนะคะ ปฏิบัติดีนะ แต่จะปฏิบัติให้ถูกที่นะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ รู้จักกาลเทศะมากขึ้น หรือว่ารู้จักทำดีคิดดีพูดดีกับคนที่ดีเท่านั้นนะคะ ส่วนคนไม่ดีนะคะ ก็ ร้ายมาร้ายกลับนะคะ ประมาณนี้กองนี้เนาะ สังคมทุกวันนี้มันต้องแบบนี้นะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขา เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธนะชาวธาตุน้ำจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ อะคอเรสราศีกุมชาวธาตุลมแล้วก็ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์วันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ 11 13 15 แล้วก็ 18 นะจ๊ะ กองที่2เรามาดูกันนะว่า ใครคิดไม่ดีกับคุณทำไม่ดีกับคุณแล้วก็อิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะคะแล้วก็ผลกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะได้รับผลกรรมอะไรเนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรตัวตนของคุณเป็นอย่างไร Ace of Wands นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับ คิดหรือว่าแสดงออกพูดเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับคุณไม่มั่นใจเลยอะนะคะคุณมีความลังเลใจไม่มั่นใจกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของความคิดเรื่องของการทำอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันทำไปแล้ว มันไม่ได้รับผล นะเหมือนที่คาดหวังไว้อะนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้อาจจะเป็นเรื่องการลงทุนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบ เลือกที่จะทำในสิ่งที่คิดว่า ดีแล้วก็ มาถูกทางนะคะเหมือนจะดีแหละนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเหมือนกับว่าชื่นชมในผลงานของคุณอะนะคะบางคนท่านก็มีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะทำงานที่แห่งใหม่รู้สึกว่าดี นะคะแต่ก็ไม่ดีสักที นะคะก็ยังมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาขัดขวางคุณอยู่อะนะบางทีก็รู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะออกงานอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะอยากจะสมัครงานใหม่หางานใหม่รู้สึกว่า อยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะคะกองนี้เหมือนกับสับสนอะนะคะสับสนใน ปัจจุบันชีวิตปัจจุบันนะคะงานหรือว่าสิ่งที่เลือกทำสิ่งที่เลือกลงทุนสิ่งที่เลือกเรียนก็ได้นะคะ ใครกำลังสับสนอยู่นะคะสับสนเพราะอะไรเรามาดูซินะคะว่าคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะทำให้คุณอาจจะเป็นคนที่มาพูดมาเล่าให้คุณสับสนก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะคะมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วนะตัวคุณเนี่ยเหมือนเชื่อมั่น นะเป็นคนที่เชื่อมั่น ในความคิดของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเห็นในเหตุแล้วก็ผลแล้วแหละ นะว่าสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณสัมผัสเนี่ยนะสมมุติว่า คุณ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่2คนนะคะแล้วคุณอยากจะเลือกอีกคนนึงแต่อยู่ดีๆนะเพื่อนมาบอกว่าคนนี้นิสัยไม่ดีทำให้คุณเชสนะมีความคิดที่เปลี่ยนจะไปเลือกอีกคนนึงก็ได้ นะหรือว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะว่าคุณเนี่ยเหมือนไปเชื่อคนอื่นแล้วก็ไปเลือกคนผิดไปเลือกงานผิดไปเลือกทำสิ่งที่ผิดนะคะประมาณเนี้ยสุดท้ายแล้วก็มีความมาเสียดายว่า จริงๆแล้วเราน่าที่จะเชื่อตัวเองนะ ไม่ควรที่จะเชื่อคนอื่นไม่ควรที่จะฟังคนอื่นนะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยนะคะเราฝันเห็นโชคลาภนะเราได้เลขเด็ดมาเลยนะในความฝันของเราเนี่ยนะเรามั่นใจว่าถูกแน่ๆแต่พอเช้ามาเราก็ไปซื้อตามคนอื่นเพราะว่าเชื่อคนอื่นว่าเฮ้ยเลขนี้มาแน่ๆนะสุดท้ายแล้วก็ผิดหวังนะทั้งๆที่คุณเหมือนกับว่าจะมีโชคลาภ นะคะคุณก็ไม่มี นะหรือว่าคุณมีเนื้อคู่จริงๆของคุณแต่คุณก็ไปเลือกอีกคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่เนื้อคู่กลายเป็นคู่กรรมของคุณนะคะประมาณเลือกผิดแล้วชีวิตก็เปลี่ยนหรือว่ามีความเสียอกเสียใจเสียดายนั่นเองเพราะว่าไปเชื่อคนอื่นนะคะเรามาดูกัน คนอื่นเนี่ยนะคะน่าที่จะเหมือนกับว่าไม่หวังดีกับคุณเนาะนะคะประมาณที่แบบมาเล่าเรื่องราวหรือว่าไม่อยากจะให้คุณมีความสุขไม่อยากจะให้คุณเจอคนที่ดีก็ได้นะคะ รู้สึกว่าคนเหล่านี้นะคนที่คิดไม่ดี เนี่ยนะคะเขาตั้งใจเลยนะ คนเหล่านี้เนี่ยตั้งใจที่จะเหมือนกับทำให้คุณแพ้ นะคะทำให้คุณเหมือนกับ มีชีวิตที่ ย่ำแย่นะคะไม่ให้คุณไปเหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่ที่ดี ประมาณที่ไม่อยากให้คุณมีความสุขนั่นแหละ นะคะอยากให้คุณเจอแต่ความทุกข์เจอแต่ความรักที่ไม่สมหวังนะไปเลือกคนที่แบบว่า คนที่นิสัยไม่ดีนะส่วนคนดีเขาก็นะคะ มาเล่ามาบอกให้คุณแบบประมาณที่ เฉยๆไปเลือกคนไม่ดีไปนะไปเลือกคู่กรรมไปส่วนไอ้คู่แท้ไอ้คนดีๆเนี่ยนะคะเขาก็แกล้งมาบอกว่าคนนี้ไม่ดี นะจริงๆแล้วคุณต้องเชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าสิ่งที่คุณจะเลือกคนที่คุณจะเลือกเป็นแฟนเป็นภรรยาในอนาคตเนี่ยนะคะเป็นคนนี้จริงๆคุณสัมผัสได้จริงๆว่าเขาเป็นคนดีนะคะ ก็เนี่ยแหละนะคะคนที่แบบอยากจะให้คุณพบเจอแต่ความทุกข์นะไม่มีความสุขนะความรักแตกแยกแตกร้าวเนี่ยนะคะคือเป็นบุคคลรอบข้างนั่นเอง บุคคลใกล้ตัวเรามาดูกันนะคะไพ่จะบอกอะไรกองนี้ สังคมรอบข้างที่ไม่อยากให้คุณมีความสุขนะคะ The Wheel of Fortune นะคะจงเชื่อมั่นในโชคชะตานะคะไม่ต้องไปเสียดายวันเวลา นะคะหรือว่าไปเสียดาย ความสัมพันธ์หรือว่าใครอะไรก็แล้วแต่นะคะในสิ่งที่คุณเหมือนกับว่ามีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเรื่องความรักนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ น่าที่จะฉลาดนะคะมีไหวพริบปฏิภาณดีแหละนะคะแต่เหมือนเพียงแค่อาจจะเป็นความหูเบาอารมณ์ชั่ววูบนะที่ไปหลงเชื่อนะอะไรที่มันเหมือนกับว่า เวลาที่คุณเหมือนกับมีความไม่มั่นใจในตัวเองอะนะคุณมักที่จะไปเชื่อ คนที่เหมือนกับเขาเข้ามา ไม่หวังดีกับคุณอะประมาณนี้นะด้วยคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเองแค่นั้นเองแต่จริงแล้วคุณน่าจะรู้นะ น่าจะรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี นะคะประสบการณ์จะสอนคุณให้คุณรู้ว่าควรเชื่อใครควรไม่เชื่อใครควรไว้ใจใครและก็ไม่ไว้ใจใครกองนี้มักที่จะถูกคนเป่าหูบ่อยนะหลอกให้ทำอย่างนั้นหลอกให้ทำอย่างนี้นะเพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่าไม่มั่นใจในตัวเองนั่นแหละนะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณ กองที่2แคปคอนราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะแคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ เทอรัสราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะวีนัสราศีพฤษภราศีตุลที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่2 4 10 แล้วก็16นะจ๊ะ กดรับเอาพลังงานคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ สิ่งไหนนะที่เป็นประโยชน์ก็รับเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกองที่3คิดตั้นสีเหลืองกับข้อพีดีว่าใครนะคะที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณอิจฉาคุณหรือว่า มักที่จะ ใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ได้นะคะไม่หวังดีกับคุณอะเรามาดูกัน พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวคุณเจ้ากรรมนายเวรนะคะมาดูพลังงานของคุณกันว่า ทำไมคนอื่นถึงมีความอิจฉาคิดไม่ดีกับเราใส่ร้ายป้ายสีเราหรือว่าไม่ชอบเรานะคะ พลังงานกองที่3 The Tower King of Pentacles in Reverse นะคะ5เหรียญโอ้ย5ถ้วย Four of Cups 4ถ้วย ภายใต้สำรับตัวคุณเป็น The Fool นะคะณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณนะคะจะเป็นคนที่เหมือนกับเจอเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะอาจจะทำให้คุณ ล้มละลายผิดพลาดในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผิดหวังนะเป็นคนที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ตัวคุณอะเปลี่ยนไปในรูปแบบของการที่ นะคะเป็นหนุ่มโสดเป็นสาวโสดเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เอาอะไรแล้วนะคะเบื่อแล้วนะคะ ไม่สนใจอะไรแล้ว รู้สึกว่า ยิ่งพยายามทำไปยิ่งเหนื่อยนะยิ่งท้ออะไรเงี้ยนะคะคือมานึกถึงอดีตเรื่องราวอดีตมันเหมือนกับทำให้ตัวคุณอะเหมือนมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขพฤติกรรมในอดีตนะคะหรือว่าเหตุการณ์ในอดีตได้เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยนะมันเหมือนกับคุณรู้สึกว่า ชีวิต คาดหวังอะไรไปมันก็แค่นั้นนะมันเหนื่อยเปล่า นะคะใช้ชีวิตชิลๆอยู่กับปัจจุบันแล้วก็นะคะ ประมาณที่เหมือนกับ หาโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะแต่รู้สึกว่าอดีตมันก็ทำให้คุณเหมือนกับว่า จำฝังใจอยู่นะคะเป็นเรื่องราวอดีตหรือว่าเหตุการณ์อดีตอะความผิดพลาดในอดีตอะทำให้คุณจำฝังใจแล้วก็นะเป็นบทเรียนของชีวิต ราคาแพงครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิดหรือว่าเป็นคนถูกนะคะกระทำก็ตามเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครคิดไม่ดีกับคุณนะคะ ใครคิดไม่ดีกับคุณ ใครมาตอกย้ำซ้ำเติมคุณ The Devil The Hermit ถ้าบอกว่าเป็นมนุษย์ นะคะ ก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบ เขาเป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นผู้ที่อยากจะสอนสั่งคุณให้คุณได้รู้ รสชาติของความที่แบบ เคยใช้ชีวิตที่ โอ่อ่าหรูหรา นะคะหรือว่าหลงระเริงไปกับนะ สิ่งยั่วยุอบายมุขทั้งหลายนะคะหลงระเริงในเรื่องของการที่แบบว่านะอยู่ดีๆก็รวยแล้วก็มีเงินมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงนะแล้วก็นะคะอาจจะไปกินเที่ยวดื่มสังคมเยอะแยะมากมายนะทำให้มีปัญหากับคนรักกับครอบครัวนะแล้วก็เกิดปัญหาแตกแยกแตกร้าวนะคะแล้วก็หย่ากันเลิกกันนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า ทำให้ตัวคุณอาจจะ เข้าไป กระทำในเรื่องของนะกิเลสตัณหาอบายมุขต่างๆราคะต่างๆด้วยเป็นเหตุปัจจัยให้ ชีวิตนะพังทลายล้มเหลวในเรื่องของครอบครัวความรัก แล้วก็นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่มาสอนคุณนะเจ้ากรรมนายเวรด้วย มาสอนบทเรียนการใช้ชีวิตของคุณนะคะว่าคุณเนี่ย นะคิดไม่ดีทำไม่ดีนะหลงผิดหลงชั่วไปชั่ววูบชั่วขณะ หลงละเลงไปกับอบายมุขนะไฟแสงสีหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของ นะการที่แบบทำให้ครอบครัวแตกแยกแตกร้าวเพราะว่านะมีกิ๊กนะคะไปดึงมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แตกแยกแตกร้าวกับคนรักเพราะว่าการกระทำของคุณเอง นะคะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณ ร้าวฉานนั่นเองก็ได้ในบางคนบางท่านหรือว่าอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่านะคะเจ้ากรรมนายเวร ที่เหมือนกับมาสอนมาสั่งคุณน่ะนะคะมาแนะแนวทางชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะ เป็นความหวังดีหรือว่าจุดประสงค์อย่างไร King of Swords in Reverse ก็น่าที่จะเหมือนกับว่าเหตุปัจจัยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะมัน เป็นเหตุที่ทำให้คุณเหมือนกับว่า หันมา มุ่งเน้นในเรื่องของ การทำดีการปฏิบัติดีนะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่าหลงผิดชั่ววูบชั่วขณะนี่แหละนะคะให้คุณกลับมาอยู่ในเส้นทางของ นะคะศีลธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็ได้เจอเส้นทางใหม่นะที่จะเป็นเหมือนกับ เป็นโอกาสดีๆให้กับคุณอ่ะยังเปิดโอกาสให้คุณนะคะได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจด้วยก็ได้หรือว่าให้คุณได้เจอความรักใหม่ครอบครัวใหม่นะที่เป็นคู่แท้ของคุณอ่ะนะคนนั้นก็อาจจะเป็นคู่กรรมของคุณนะที่แบบ คุณกับเขาเคยสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันแล้วนะตอนนี้ก็น่าที่จะหลุดพ้นจากกันใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องราวของความรักเนาะนะคะก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆได้เจอความรักใหม่นะคะคนคนนั้น มาเป็นบทเรียนมาสอนบทเรียนให้กับคุณว่านะคะไม่ควรที่จะ นอกลู่นอกทางนอกใจคนรัก นอกใจภรรยาสามีให้รักเดียวใจเดียว นะคะแล้วก็ประพฤติดีประพฤติชอบนะอย่าหลงระเริงกับอบายมุขต่างๆด้วยก็ได้นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มาสอนมาสั่งมาแนะมาชี้แนะแนวทางให้เนาะ เรามาดูนะคะว่า ลัคนาราศีของคุณเป็นราศีเมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธชาวธาตุน้ำนะเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะแล้วก็แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน วันที่เกิดของคุณเป็นวันที่1 10 15แล้วก็26นะจ๊ะตื่นรู้แล้วเนาะนะคะต่อไปนี้ก็นะคะ เดินทางสายกลางนะคะ สวัสดีค่ะกองที่4คริสตัลสีฟ้ากับข้อพิจารณาว่า ใครกำลังคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะอิจฉาคุณหรือว่าอาจจะมาชี้แนะแนวทางให้กับคุณเหมือนกองที่3ก็ได้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรจ๊ะ พลังงานของกองที่4เป็นอย่างไรเอ่ย3ถ้วยนะคะ ก็กำลังเฉลิมฉลอง นะคะในเรื่องของการที่แบบ เหมือน สิ่งที่ทำงานที่ทำนะคะ คือณช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนมีอุปสรรคมากมายเรื่องราวมากมายนะคะหรือว่าในเรื่องของการแข่งขันก็ได้นะกองนี้สอบชิงทุนสอบแข่งขันสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สมัครงานก็ได้รับโอกาส นะคะได้รับความสำเร็จได้รับความโชคดีนะได้ถูกคัดเลือกนะคะได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานนะคะได้มีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะจากสิ่งที่คุณทำ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า กองนี้คือพอได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงเงินงานแล้วรู้สึกว่าอุปสรรคมันมากขึ้น นะคะ ความรับผิดชอบมันต้องมากขึ้นนะตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นก็ต้องมีงานทำมากขึ้นนะมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะคะก็อาจจะเหมือนกับว่า มันจะมีในเรื่องของปัญหางานปัญหา บุคคลรอบข้างปัญหาเพื่อนนะจุกจิกนะคนโน้นก็โยนงานมาให้คนนี้ก็เอางานมาให้ทำเยอะแยะมากมายนะรู้สึกว่า ทำไมเหมือนกับ เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ดีประมาณนี้นะคะเหมือนได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นเงินเดือนมากขึ้นแต่ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลยทำไมไม่สบายอย่างที่คิดไว้นะคะ เรามาดูกันนะ ว่าใครที่เหมือนกับคุณอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ เขามอบหมายงานให้เราเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาแกล้งเราหรือเปล่านะหัวหน้างานแกล้งเราหรือเปล่า นะประมาณนี้เรามาดูกันว่าใครคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ มอบหมายงานให้คุณทำเยอะแยะมากมาย นะคะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณทำนะงานที่คุณทำเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ ทำเยอะนะก็ยังเหมือนกับได้แค่นี้นะ ทำงานเยอะแยะมากมายนะคะลงทุนเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังไม่ได้ผล หรือว่ายังไม่ได้นะ การตอบแทนการตอบรับที่ มีความสุขอะนะมันเหมือนกับว่าทำไปก็ได้แค่นี้นะทำเยอะก็ได้แค่นี้ นะทำน้อยก็ได้แค่นี้นะก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยแล้วจะทำไปทำไมเนี่ยนะทำไปก็เสมอตัวลงทุนไปก็เสมอตัวก็รู้สึกว่า คิดอยากจะหางานใหม่นะหรือว่าหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ ทำเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองนั้นที่คิดอยากจะทำหลายๆอย่างนะคะหางานให้กับตัวเอง นะอยากจะทำให้ตัวเองรวยหรือว่ามั่งคั่ง มากขึ้นนะคะ ก็เลยหางานทำเยอะแยะมากมายงานเสริมอาชีพเสริมต่างๆการลงทุนนะคะคืออยากจะรวยทางลัด อยากจะรวยเร็วๆอยากจะมีชื่อเสียงเร็วๆประมาณเนี้ยนะแต่ก็ไม่มีประโยชน์นะบางคนท่านก็ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลยิงแอดบ้างอะไรบ้างนะก็ไม่เห็นจะมีชื่อเสียงเหมือนคนอื่นเลย นะทำงานเยอะก็ไม่เห็นจะมีตังค์ ก็เหมือนเท่าเดิมอะนะคะรายจ่ายก็เท่าเดิมนะคะ ก็ไม่เห็นจะรวยสักทีก็ยังทำเหมือนเดิมก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม นะ สิ่งที่นะคะคุณรู้สึกเนี่ย เรามาดูซิว่าเพราะอะไร ทำไมรู้สึกว่าเราทำงานเยอะ แต่ทำไมมันได้น้อย นะคะ เพราะว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตรงกับ ความรู้ความสามารถของคุณนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีคู่แข่งเยอะด้วย นะคะแล้วก็ บางทีอ่ะงานที่คุณทำงานที่คุณจับเนี่ยมันเหมือนกับ มีทั้งงานประจำมีทั้งงานเสริมมีหลายอย่างก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อด้วย นะคะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่ นะคะแล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ เบื่อหน่ายท้อแท้กับสิ่งที่ทำอะเนาะนะแล้วก็คิดอยากจะเหมือนกับว่ารวยทางลัดด้วยก็ได้นะคะกองนี้ ขอให้เหมือนกับว่ารักในสิ่งที่ทำนะคะ งานประจำเนี่ยนะก็อย่าเพิ่งปล่อยนะคะอะไรที่เป็นงานเสริมที่ยังไม่มั่นคงก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะกองนี้มันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นบททดสอบเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของคุณแหละนะคะคุณอาจจะไม่ได้ชำนาญการอย่างที่คุณคิดหรือว่าคุณยังไม่ได้เก่งพอ นะคะคนอื่นอาจจะเก่งกว่าคุณอ่ะเขามีเทคนิคของเขาฉะนั้นศึกษาหาความรู้ให้มากๆนะคะเรียนรู้ให้มากๆนะไม่ใช่ว่าแบบเราอยากจะทำแล้วเราก็มั่นใจแล้วเราก็ทำลงไป นะสุดท้ายแล้วก็มันเกิดความผิดพลาดนะเกิดมาจากตัวเราเองนี่แหละที่เราไม่รอบคอบเองที่เราผิดพลาดเอง นะลองไปศึกษาดูคนอื่นนะคะแล้วก็เอามาปรับปรุงกับผลงานของตัวเองนะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณต้องทำคนเดียวแล้วมันก็เลยต้องเหนื่อย นะก็ลองหาผู้ช่วยหาคนช่วยแนะนำขอคำแนะนำจากคนอื่นนะคะ คือไม่มีใครคิดไม่ดีกับคุณนะแต่เป็นตัวคุณต่างหากที่แบบรู้สึกว่าทำคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหนื่อยนะคะเราคิดลบกับตัวเองเราคิดว่าตัวเอง คือแบบเหมือนเก่งมากแล้วอะนะมันมีความอีโก้อยู่นะแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่า ดันทุลังทำไป โดยที่เราไม่รู้อะไรเลยอะประมาณเนี้ยนะคะคือไม่มีใครมาทำอะไรคุณนะแต่คุณคิดเองทำเองแล้วก็เหนื่อยเองนะคะกองนี้ นะก็ต้องมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรตัวคุณเนี่ย นี่ไงนะคะทำงานเยอะทำงานหนักนะทำคนเดียวด้วยนะคะแล้วก็มีความมั่นใจนะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าตัวคุณเองอาจจะมีประสบการณ์น้อยมีอายุน้อย นะคะแต่ก็อยากจะทำเหมือนกับเขาอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้คุณเหมือนกับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ตั้งใจไว้นะคะลองไปศึกษาหาข้อมูลไปปรึกษาคนที่เขารู้คนที่เขาทำก่อนหรือว่าไปเรียนให้เป็นการเป็นงานไปเรียนคอร์สไปเข้าคอร์สไปเลยนะคะเราจะได้รู้เทคนิคด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไม่มีใครทำอะไรคุณนะคะ ตอนที่4เนาะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณ เธอราศีพฤษภชาวธาตุดินซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟ วอเตอร์ชาวน้ำมีกรกฎพิจิกนะแซเทิร์นคนที่เกิดวันเสาร์ชาวธาตุดินวันที่เกิดของคุณเป็นวันที่2 13 19แล้วก็24นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำคลิปนะจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเป็น guideline ชีวิตให้กับคุณนะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ